ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยสนใจป้ายราคาขอแค่เธอชอบเธอพร้อมจ่ายทันที แต่เธอไม่ใช่คนรวยจริงๆแล้วเธอยิ่งกว่าคนจนซะอีก วันหนึ่งเธอไปธนาคารพนักงานแจ้งว่าในบัญชีของเธอเหลืออยู่แค่หนึ่งดอลลาร์ เธอจึงนำเงินทั้งหมดไปที่คาสิโนและเดิมพันทั้งหมดกับเลขแปด ลูกบอลค่อยๆหมุนและหยุดที่เลขแปดแบบพอดีทำให้เธอชนะในครั้งนี้ คนอื่นอาจหยุดแต่ไม่ใช่เธอ เพราะเธอนำเงินทั้งหมดที่เพิ่งชนะวางทุกดอลลาร์ที่มีลงที่เลขแปดอีกครั้ง คนอื่นๆพยายามห้ามเธอ แต่เธอไม่แม้แต่จะลังเลเลยสักนิด ที่น่าตกใจก็คือครั้งนี้ลูกบอลก็ยังหยุดที่เลขแปดอีกครั้ง และยังไม่หมดแค่นั้น เมื่อเธอเล่นเกมอื่นๆในคาสิโน เธอก็ยังคงเลือกเลขแปดเหมือนเดิมทุกครั้ง และเธอก็ชนะทุกครั้งไม่มีพลาด เมื่อเธอชนะติดต่อกันแบบไม่น่าเชื่อคาสิโน จึงจ้างผู้เชี่ยวชาญมาประลองกับเธอ แม้ว่าเธอจะไม่รู้กติกาของเกมเลย แต่เธอก็ไม่เคยแพ้สักครั้ง ตอนที่เธอกลับถึงบ้าน เธอมีเงินมากจนแทบถือไม่ไหว ไม่ทันข้ามวันก็มีชายลึกลับโผล่มา พร้อมขู่ให้เธอยกเงินทั้งหมดให้วันถัดมาเธอจึงตัดสินใจจ้างบอดี้การ์ดทันที